คุยเพลินเมืองไทย
วันนี้เราจะชิมอะไรได้กลิ่น โรยๆมาช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลอะไรของจีน
เราเพิ่งผ่านศาสตร์จีนไปใช่ไหมครับพอศาสตร์จีนผ่านไปปุ๊บเนี่ยแล้วคนจีนละก็เริ่มที่จะเตรียมตัวไหว้พระจันทร์
ค่ะ ไหว้พระจันทร์นั่นแหละเรากำลังจะพูดถึงขนมไหว้พระจันทร์นะคะสำหรับร้านนี้เขาบอกเป็นตำนาน70 กว่าปี นะคะแล้วชื่อแปลก
ชื่อแปลก
ชื่อแปลว่าอะไรเดี๋ยวต้องถามเจ้าของ
เนาะ
นะคะแต่ว่าต้องขอให้อาจารย์เป็นคน อธิบายเรื่องนี้เลยนะเพราะออกแนวจีนส่งให้อาจารย์เลยอาจารย์จะบอกอะไรเมื่อกี้นี้
เอาเลยเอาเลย อย่างเนี่ยชื่อเขาคือ กอกใจใช่ไหมฮะกอกใจเจ๋าเหลาเจ๋าเหลา
กอกใจ กอกใจเจ๋าเหลานะคะวันนี้แขกรับเชิญเราคุณอรวรรณคุณมัลลิกาอธินันตพันธ์ค่ะสวัสดี
กอกใจเจ๋าเหลา
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ท่านไหนคุณ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
มัลลิกาคะ
เชิญกันไปใกล้ๆนะแม่
คุณมัลลิกามานี่
แม่อ้าวแม่ก็ตามไปแม่ตามไปใกล้ๆคุณมาริกา
คุณแม่ก็คือคุณอรวรรณ
นะครับ
ถูกไหมฮะกอกใจเจ๋าเหลา
ถูก
คราวนี้กอกใจเจ๋าเหลาเนี่ยเป็นการออกเสียงแบบกวางตุ้ง
กอกใจเจ๋าเหล่า
อืม
ถ้าเผื่อกวางตุ้งจริงก็คือกอกใจเจ๋าเหลา
เจ๋าเหล่า
ถ้าออกแบบแต้จิ๋วคือกกจีจิ๋วเหลา
อ่า
แล้วคนไทยส่วนมากนะจะติดปากว่ากกจี
ค่ะเรียกสั้นๆ
กกจี เรียกสั้นๆว่ากกจี
ก็คือกอกใจ
ครั้งนี้เนี่ยหนมไหว้พระจันทร์เนี่ยใน
ตำนานเป็นยังไงทำไมต้องไหว้พระจันทร์
เดี๋ยวก่อนนะเคยรู้จัก ปรัชญาอินหยางไหมอินหยางก็คือมีดำข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่ง
ยินหยาง
ข้างหนึ่ง
ทำไมเกี่ยวกันเหรอคะ
อินหยางนะ ไท่หยางไท่หยางแปลว่าพระอาทิตย์ อินกับหยางใช่ไหมไท่หยางพระอาทิตย์ไท่อินแปลว่าพระจันทร์
อืม
จะต้องเป็นอยู่ในฤดูใบไม้ร่วงด้วย
เอาละ
แล้วใบไม้ร่วงเนี่ยเพราะว่าเพิ่งผ่านฤดูร้อนไป ร้อนไปเสร็จปั๊บเนี่ยฝนขาดเม็ดเมื่อฝนขาดเม็ดเสร็จปั๊บฟ้าจะใส
ถูก ถูก
และพระจันทร์เนี่ยในสี่ฤดูนี้คือ
อืม
ฤดูใบไม้ร่วงพระจันทร์สวยที่สุดไหว้พระจันทร์เสร็จปั๊บเนี่ยคนจีนเตรียมตัวละ เอาเสื้อหนาวออกมาได้ละอากาศเริ่มเย็นละ
มันดูที่มาอันนี้ดีกว่าของร้านซึ่งยังข้องใจเรื่องของกอกใจเจ๋าเหลามันมีที่มาไงทำไมต้องชื่อนี้
มันชื่อจีนแล้วมาทับศัพท์เป็นไทยก็เลยเป็นกอกใจ
เพราะเป็นตำนานโอ้
คือกอกใจนี่แปลว่าสากล
สากล
สากล
ค่ะ
สากล
คืออยู่ในย่านเยาวราชนี่ก็คือแต้จิ๋วเยอะ
ค่ะ
ก็ชื่อกกจี
อืม
นะคะ
แล้ว
แล้วเจ๋าเหลาอ่ะ
ยุค เจ้าหลับไปว่าภัตตาคาร
เจ้าเหล่าแปลว่า ภัตตาคาร
ภัตตาคาร
ค่ะ
แล้วร้านนี้มีที่มายังไง
คือกอกใจเป็นภาษากวางตุ้งซึ่งเราก็ย้ายจากทาง ที่เก่านี่มาอยู่
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ไหนเนี่ยที่เก่า
ก็อยู่ที่คลองสาน
อยู่คลองสานแถวไหนของคลองสานกว้างใหญ่ไพศาลมันไปถึงข้าวสุก
ค่ะอยู่ที่คลองสาน
อยู่ตรงถนนเจริญรัตน์ตรงข้ามกับ
ไหม
คลองสานพลาซ่าค่ะ
ค่ะ
คลองสานพลาซ่าอันนี้หาง่ายละหาจุดให้มันเจอ
ที่ร้านนี้ทำขนมไหว้พระจันทร์อย่างเดียวหรือทำอะไรบ้างคะ
โดยปกติจะเป็นภัตตาคารจีนด้วยค่ะขายอาหารจีนค่ะ
ขายอาหารกวางตุ้งด้วย
อันยองต้งอันยอง
ใช่
วันหลัง
โอ้
ต้ง
เชิญด้วย
อ๋อแสดงว่า
โหเสกอะโหเสกอะ
โอ้เสกค่ะอย่าง
เสก
โหไถโหเสกอะมอยอะ
โหเสกโหไทยโหไทยค่ะ
โห โหเสกโหไถออยอะออยอะ
อย่างพวกไฟซีหมี่
แสดงว่าถ้าเป็นช่วง
อ๋อ
ของ
กวยซีมี
เทศกาลไหว้พระจันทร์ก็จะมีขนมไหว้พระจันทร์ออกมางี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคือคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าขนมไหว้พระจันทร์เนี่ย
มาเข้าเรื่องขนมพระจันทร์เรารู้แล้ว
สูตรดั้งเดิมเป็นยังไงเพราะจำได้ว่าเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเราจะทานอยู่ไม่กี่ไส้แต่ปัจจุบันนี้มันถูกดัดแปลงมามากมาย
ทำไมถึงไหว้
เยอะมาก
เห็นอยู่บนโต๊ะนี่มากมายเลยมีไส้อะไรบ้างคุณมาริกาอธิบายหน่อยค่ะ
มาเริ่มต้นตรงนี้เลยไส้อะไรให้ท่านผู้ชมชม
อันนี้ดั้งเดิม
อันนี้เป็นนพเก้าอันนี้รุ่นใหม่ถ้า
นพเก้า
รุ่นใหม่แล้วเหรอ
ดั้งเดิมถ้าดั้งเดิมจริงๆต้องเป็นลูกบัว
ไม่ใช่โง่ยี่ไม่ใช่โง่ยี่ เป็นลูกบัวหรือ
กับโง่ยิง
อ๋อเดี๋ยวนี้
ว่าเม็ดบัวบดอะนะ
ค่ะใช่อันนั้นเป็นลูกบัวก็คือจะเป็นอันเนี้ยค่ะ
อันนั้นแน่นอน นี่อย่าง
เป็นอันนี้เป็น
ใส่ลูกบัว
นี้เลย
ลูกบัว
เหมือน
ใส่ลูก
นี่
ที่
บัวบด
ไข่เค็มใหญ่มาก
ไปกุ้ยหลินมาเลยแต่ก็ไม่มีไข่เค็มเป็นเม็ดบัวบดอย่างเงี้ยเหมือนกับถั่ว
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ไข่
ค่ะ
ถั่วเหลือง
คู่หรือไข่เดียว
ไข่เดียวค่ะ
ไข่เดียวไข่
อันนี้ไข่เดียว
ค่ะ
เดียวแล้วต่อไปเป็นไส้อะไรที่น่าสนใจ
อัน ที่
นี่มา
บ้าง
ดั้งเดิมก็คือเป็นโง่ยิง
อันนี้โง
อ๋อนี่คือ
อันนี้
ยิง
ดั้งเดิม
รุ่นใหม่โง่ยิงจะเป็นอันนี้ใช่
อันนี้ไม่ใช่โง่ยิ่งอันนี้
นี่ฮะ
ค่ะค่ะ
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นโง่ยิงทานตะวันค่ะ
โง่ยิ่งทานตะวันใส่
ตัวนี้เป็นตัวใหม่
ทานตะวันด้วย
อันนี้คือตัว
ค่ะ
เม็ดทานตะวัน
ใหม่
อันนี้เป็นตัวใหม่ซึ่งเรา
เข้าไปด้วย
ตัวใหม่
ดัดแปลง
อันนี้หันหลังให้
หวานน้อย
ค่ะ
หันหน้าให้ดูหวาน
ค่ะหวานน้อยค่ะ
อันนี้เป็นไส้ทุเรียนกวน
น้อยหน้านี้
ทุเรียน
ทุเรียนกวนไม่ชอบ
อันนี้เมืองจีนไม่มี
ทุเรียนเนี่ยเดิมเนี่ยมันไม่มี
ทุเรียนหมอนทอง
เมืองจีนไม่มีมาทำเมือง
ไม่มี
ทุเรียนกวนเมื่อก่อนไม่ได้ท
ไทย
คือขอให้
ำ
มันถูก
ดิฉันได้คุย
มาพัฒนา
ดัดแปลง
ถึง
ตอนหลังทุเรียนกวนมันเยอะ
ขอให้ดิฉันได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วคน
เนี่ยค่ะ
ค่ะค่ะ
จีนชอบทุเรียน
ขอให้ดิฉันได้คุยถึงเรื่องทุเรียนก่อน
อ้าวได้
ค่ะค่ะ
นะคะคือช่วงก่อน สมัยก่อนเนี่ยค่ะคือมีคนอายุก็คือแบบคุณพ่อเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไปเที่ยวที่ใต้ ทางใต้ก็ให้ทุเรียนมา
อืม
เพราะว่ามันหวานมาก
มัน
ครับ
นะฮะก็คงจะทานไม่ไหวอะ
หวานกินไม่ไหว ค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งเขาบดนี่เขาก็เหมือนกับลูกบัว
ค่ะ
อืมอืม
ดังนั้นเขาก็เลยบอกให้เถาชิวเนี่ยคุณพ่อบอก ลึกเอาขึ้นไปทำขนมไหว้พระจันทร์มาลองทานดู
ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีทุเรียน
ยังไม่มี
อย่าง
อย่าง
ค่ะก็คือการริเริ่มของที่นี่
อ๋อมาดัดแปลง
เริ่มของที่
อื
ค่ะเริ่มต้นคือ
นี่กันเลย
ม
การเริ่มต้น
อ๋อเริ่มต้นไส้ทุเรียนมาจากที่นี่
ที่นี่
ค่ะ
อ๋อ
เลย
ก็เลือกเอาขึ้นไปทำ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
กอกใจเนี่ยกอกใจ
พอทำลงมาแล้วก็ยังไม่กล้าขาย
กลัวไม่มีคนทาน
ก่อนนี้เขา มีเล่นนกกระจอกนะฮะ
เออนี่
ที่เยาวราชค่ะ
เอาจ้องมาจ้องมาจ้อง
เอามาจองมาจองมาจอง
ค่ะ
เขาก็แจกให้ตามโต๊ะทาน ทุกคนทานว่า
ชอบเลยติดใจเลยยกนิ้ว
เด็ด โอ้
ก็เลยเริ่มตอนนี้เลย
ก็เลยขายเลย
ดังนั้นก็เริ่มขายแล้วก็พูดแบบที่ตลกนะคะ
เริ่ม
ตีกันหัวแตกเลยก็ไป
เพราะว่า
แย่
แย่งกัน
หาแย่งกัน
แย่งกันซื้อ
ก็บอกคนละ3กล่องคนละ5กล่องมากกว่านี้ไม่ได้
ไม่
โอ
ได้ให้
และ
้
แค่นั้น
ซึ่งก่อนนี้ยังไม่มีกล่องนะคะใช้ม้วนเอาใช้กระดาษม้วนเอา
อ๋อเหรอ
กระดาษแดง
จนบี้แบนหมดเลย
โอ
สีชมพู
แย่งกัน
้อย่าง
สีแดง
กี่ย้อนกลับไปกี่ปีนะคะเนี่ย
นั้นเลย
50-60 ปีได้นะ
50-60 ปี
60
โอ้
คะ
ปี
แสดงว่าทุเรียนไส้ทุเรียนมันมีมานานแล้วเนอะ
ที่เริ่มมีทุเรียนกวน
อืม
โอ้ 50-60 ปี
ว่า 50-60 ปี
เริ่มตีค่ะเริ่มต้นจากที่ก๊กจีนนี้ค่ะ
นานจริง จากที่ก๊กจีนี่แหละนี่ที่มาเห็นไหม
ใช่ค่ะ
แต่ที่กอกใจเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้เจริญแบบกว้างมากเนี่ยคือ
อ่ะ
เขา
มีเริ่มมีที่ร้านเนี่ยเดียวตอนหลังสัก30 ปีอะไรเนี่ยจะแพร่หลายไปหมด
แล้วก็ว่าจริงไหมเขาบอกปีปีหนึ่งเนี่ยนะแค่ขายสมัยโน้นนะ50-60
แน่เหรอ
ปีที่แล้วนะครับเขาว่าปีปีหนึ่งเนี่ย ขายแค่ขนมไหว้พระจันทร์1 ปีนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายไปทั้งปีละ
รวยเลยว่างั้น
รวยเลยแล้ว
สมัยก่อนได้
จริงไหม
ก็ขายกับข้าวเนี่ยก็เป็นแค่อันนั้นกำไรละ
มันน้อย
จริงไหมคะจริงไหม
เป็นจริงค่ะ
อันนั้นยุคนั้นเป็นจีน
ค่ะ คือสมัยก่อนนี่คือการใช้จ่ายไม่มากมายไม่ต้องไป
ยุคนั้น
packing อะไรทั้งนั้นแค่ลูกหนึ่งเนี่ยค่ะใช้กัน
ห่อกระดาษกันไปเลย
ห่อกระดาษ
ห่อกระดาษ
กระดาษ
แล้ว
นะขอบคุณ
ม้วนๆ
แล้ว
อาจจะ
ไป
ขายเป็นเทน้ำเทท่า
จำได้นะคะ
ไอ้สี
ใช่
ขายเป็นเทน้ำเทท่า
เขียวๆนี่อะไรจ๊ะ
ชาเขียว
ชาเขียว
อันนี้พัฒนาใหม่ละ
ให้พี่หนิงชิ มเพราะว่ากำลังจ้องอยู่ไม่เคยเห็นที่ไหนด้วย
ไม่อันนี้พัฒนาใหม่แล้วเมื่อก่อนไม่มี ไม่ดีเดี๋ยวเราถามไล่ไปก่อนดีก่อนจะชิมพี่ตั๊กนี่อะไร
ไม่เป็นไรระหว่างพูดไป
นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไร
พูดไปสิก็พูดไป
อยากรู้
อันนี้
สิ
ก่อน
เป็นขนมตุ๊กตามงคล
อยู่ในปากแม่ห้ามพูดแม่ตบปากหลุด
ตุ๊กตามงคลคนจีนก็มีหมูมีปลา
ห้ามกินตอนพูด
อันนี้โบราณ
อันนี้อะไรหมู
กุ้ง
อันนี้โบราณ
จ๊ะ
ค่ะหมู
โบราณเด็กๆ
อันนี้กุ้ง
ปลา
ก็เคยเห็น
อันนี้
กุ้งปลา
กุ้งอันนี้ปลานี่จ๊ะ
ค่ะอันนี้เป็นพระสังกัจจายพระร่ำรวย
ข้างในเป็นอะไรจ๊ะ
อันนี้จะไม่มีไส้ค่ะ
ไม่มีไส้ไม่มีไส้
ไม่มีไส้เป็นแป้ง
ไม่มีไม่มี
ค่ะ
เฉยๆอันนี้ก็เป็นขนมถั่ว
ขนมหน้าแตก
หน้าแตกไงขนมถั่วไงเป็นถั่วนะถั่ว
เออ อันนี้ก็เป็น
เป็น
กับแป้ง
แป้ง
อันนี้หอม
หับโถโซ่ หับโถโซ่
โซ หับโถโซหับโถแปลว่าวอลนัทวอลนัท
ก็ต้องเป็นถั่วไง
วอลนัทกรอบ
มันก็ต้องมีถั่วไงวอลนัทเข้าไปไงกับแป้งไง
วอลนัทวอลนัท วอลนัท
บด
ผมบอกแล้วขนมถั่ว
วอลนัทบด
มันต้องมีถั่วเข้าไปกับแป้งไปบดแล้วก็ทำมาเป็นชิ้น
หับโถโซ
มันต้องมีถั่ว
วอลนัทกรอบ
หน้าแตกต้องมีถั่ว เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้ถั่วลิสงก็ยังมี นี่
อันนี้อะไรคะ
ขนมหมักลุกเหมือนตัวนี้แต่มีไส้
อันนี้เป็นไส้อะไรจ๊ะข้าง
อันนี้ใจ
มี
ใน
อาจารย์แบะไส้ดูหน่อยไม่เคยเห็นเลย
ทุเรียนลูกบัวแล้วก็ชาเขียว
อะไรนะ
ทุเรียนเม็ดบัวลูกบัว
ลูกบัว
อัน
อาจารย์
นี้คือลูกบัวอันนี้คือลูกบัว
แล้วก็ชาเขียว
แบะไส้ออก
ชอบกินลูกบัวอันนี้คือลูกบัว
อันนี้ค่ะอันนี้
เขาจะหน้าเขาจะบอก
อันไหนอันนี้คือลูกบัวนะครับอ๋อใช่
ค่ะค่ะ
อันนั้นเขาชอบลูกบัว
ใช่เขามีลายบัวเขามีลายบัวข้างนอกนะครับ
ไหนลองดูข้างในสิฮะ
ประทานโทษนะครับหนึ่งสองสามใจร้ายแบกขนม
ดูข้างในเป็นอะไร
อ๋
โอ้ยติดตาเลยโอ้โหกระเด็น
อ๋อเป็นอย่าง
อเป็นลูก
มานี่
นี้
บัวเป็นลูกบัวเป็นลูก
เลยอะไรกันเนี่ย
ค่ะ
บัว นะครับ
ส่วนอันนี้ชาเขียวนะมันจะออกมันมีกลิ่นชาเขียวหอมๆแล้วมันก็จะออกแนวหวานนิดๆนะคะอันนี้แปลกดีเพิ่งเคยชิม
วันนี้
อัน
ไม่เคย
นี้เราจะเพิ่มเนื้อสัมผัสของเม็ดงาดำเข้าไปด้วยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ชาเขียวงา
ที่เป็นจุดๆเนี้ย
อ๋อ
ดำ
เป็นงาดำ
ไม่น่าเขาถึงต้องมีไข่เพื่อประตัดหวานนะ
กึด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 
แล้ว
คะ
ไอ้สามชิ้นนั่นแหละให้หมดจบก่อน
อันนี้คือ
เอาให้จบ
แล้วเขาจะคุยอะไรก็ว่ากัน
ไส้ลูกบัว
ไส้ลูกบัว
ไส้ลูกบัวไส้ทุเรียนค่ะแต่ว่า
อันนี้มีไข่ไหมฮะ
อันนี้มีไข่ทุกชิ้นมีไข่หมดเลยค่ะ
ทุกมีหมดและอันสี่เหลี่ยมนะจ๊ะ
มีไข่หมด
อันเล็กๆนั้นเป็นแบบมินิค่ะ
มีนี้
เราทำย่อไซส์ลงให้มันชิ้นเล็ก
มินิแต่ไส้อะไรจ๊ะทราบแล้วมันมินิแต่
ไส้ลูกบัวค่ะ
ลูกบัว
แล้วสมัยก่อนขนมใบประจันก็จะต้องมีแบรนด์นะ อ่ะก๊กจีนี่ก็เป็นแบรนด์ดังห้อยเทียนเหลา
อ่า
แล้วก็อะไรนะแต่เราจริงเสงเยาว
เยาวยื่น เยาวยื่น
ซึ่งพวกนี้หายหมดเลยนะ
รู้จักว่าเยาวยื่น
รู้จัก
เอาไปยื่นเคยได้ยิน
ก๊กจียังอยู่
อืมอืม
เยาวยื่นอยู่ตรงข้ามกับแม่เขาละเยาวยื่น
ก็แบรนด์นี้ยังอยู่ห้อยเทียนเหลาหายไปแล้ว
อืม
อ๋อเจ้าเหลาเลิก
แล้วก็มาเป็นกิเลนทองเนี่ยกิเลนทองมาทีหลังเนาะ
กิเลนมาที่หลัง
ทีหลัง
กิเลนมาทีหลังเดี๋ยวเจ้าเนี่ยดั้งเดิมเจ้านี้ดั้งเดิมมาก
โอ้มีหลายอีกหลายร้าน อีกหลายร้าน ถามนิดนึง
73 ปีอะเดิมไหมล่ะ
เจ้านี้ดั้งเดิม
อยากรู้ว่าหน้า ที่มันมีลายต่างๆเนี่ยใครตอบคุณอรวรรณหรือคุณมาริกาว่ามันหมายถึงอะไรแล้วแต่ละ
เออ
อ๋อ
หน้ามันต่างๆกันไปไหม
มันบอกว่าข้างในเป็นไส้อะไรไหมหรือว่าเป็น
มันบอกอะไรคะ
ใช่
ยี่ห้อของร้าน
ทั้งสองอย่างเลยค่ะ
อ่า
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้
เนี่ยค่ะอย่างเงี้ยมีชื่ออยู่
ถูก
อันนี้ชื่ออ๋ออันนี้มีชื่อ
กอกใจเป็นภาษาไทยอันนี้เป็นภาษาไทย
ก็ พิมพ์สลักไปที่ไม้เลยค่ะ ค่ะ
อืมอ๋ออันนี้ชื่อ
แล้วเราจะรู้
แล้วก็
ภาษาไทย
พอหน้าอย่างนี้มีชื่ออย่างนี้จะบอกว่าไส้อะไร
จะบอกไส้ว่าลายอย่างนี้ก็คือจะเป็นไส้อะไร
ส่วนโมนี่เป็นภาษาจีนนะแต่โมนี่ในขณะนี้เป็นภาษาจีน
อ๋อ
อ๋
ใช่ค่ะอันนี้
เนี่ย
อ
เป็นรุ่นดั้งเดิมค่ะ
นี่เข้าไปกด
ค่ะ
โอ้
ใช่ไหม
อันนี้รุ่นคุณพ่อรุ่นอากง
รุ่นอากงนะ
ไม่ค่ะ
พี่มาริกาฮะ
ลูกอาเย่แล้วนะลูกอากง
รุ่นอาแย่
พอเราปั้นเป็นแป้งแล้วเราไปกดเหรอ
ลูกอาเย่
ใช่ค่ะ
ใช่เขาปั้นแล้วก็ไปกดไม่น่า
อ๋อ
คือ
นี่
แล้วอันนี้อย่างใหญ่เนี่ยไม่มีอ่ะไม่ได้เอามาอย่างใหญ่มาก
อันนี้ไม่เคยเห็น
มีค่ะ
อันนี้ใหญ่มาก
เลยนี่
มีเอามาด้วยขนม
เลย
เหรอ
อ๋อ
มีขนม
โอ้
อันนี้ใหญ่
มา
โหเหรอแล้วกดไปว่าเป็นอย่างนี้เลยดิ
ใหญ่ในวงขนาดนี้คุณผู้ชมดูดิใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ
แล้วขอบอกนะสมัยก่อนเนี่ยขนมไหว้พระจันทร์
คะ ขอยืมเป็นดัมเบลหน่อย
ทำปีละครั้งหนึ่งจริงไหมฮะ
จริง
ไม่ทำพร่ำเพรื่อ
เดี๋ยวนี้กินมีกินทั้งปีเลย
เดี๋ยวนี้มีกินทั้งปี
พี่ตั๊กคะใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ
เหรอเดี๋ยวขอยืมมันจะเป็นดัมเบลหน่อยเวลาออกกำลัง
แล้วขนมของจีนนี่แปลกอะไรที่ไปอบจะไม่ฟู จริงไหม
เขาไม่ใส่ผงฟู
เห็นไหม แต่แค่ฝรั่งนะไปอบแล้วฟู
ฟูหมด
จะฟู
แต่ของจีนอบอะไรที่ไปอบ
ถามเลย
ไม่ฟู
ไม่ฟูเพราะอะไรเพราะไม่ใส่ผงฟู
ไม่ฟู
ไม่มีผงฟู
แล้วอะไรที่ของจีนเอาไปนึ่งฟู
อุ้ย
ซาลาเปามันโถ
เออ
ไม่นี่ใส่ยีสต์ป่ะ
ตัวนี้ไม่มียีสต์
ไม่ใส่ไม่นี่
มันถึงไม่ฟูด้วยไงพี่ตั๊กถึงได้ไม่ฟูไง
มันไม่ฟูไง เพราะฉะนั้นขนมจีนเนี่ยพระเจ้าเขาแบ่งงานมาแล้วอะไรที่ไปอบเนี่ยไม่ฟู
ค่ะ
อะไรที่เป็นนึ่งฟู
เขาแบ่งงาน
แต่นี่ผมชอบนะแป้งเขานิดเดียวไงไส้เขาเดียว
แป้งนิดเดียวบางไส้เยอะไส้เยอะ
บางร้านไปแล้วนะโอ้โหแป้งหนาตับอย่างนี้เลยโอ้โหอย่างนี้เลยแล้วข้างในร่วนๆหมดเลย
แป้งหนา อืม
เพราะอะไรถึง
เดี๋ยวนี้
เพราะอะไร
เป็นเคล็ดลับคลองใจ
แม่จะบอกเลยว่าพี่มาริกาจะบอก
นะแม่บอกแม่บอกแม่อรวรรณ
เพราะถ้าเผื่อว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้นะที่แป้งบางนี่เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ใช้มือแล้วเขาใช้เครื่อง
ค่ะ คุณทำ
อ๋อใช้
แล้วดัง
อ๋อเหรอ
เครื่อง
นั้นเนี่ยค่ะแป้งมันก็บางค่ะแต่นี่เราก็ยัง
ฮะ อ๋อมันจะ
ขอบคุณครับ
มืออยู่
มี
มือค่ะ
สูตรของมัน
คือเรียกว่าอันนี้ยังเป็น handmade อยู่
อืมอันนี้
อ๋อที่บ้านยังเป็น
เรียกว่าเราก็
เห็นไหมเหรอ
handmade อยู่
ยังเป็น handmade อยู่แต่ว่าเราก็คือใช้สูตรใช้กรรมวิธีการกระทำเหมือนเดิม
อืมอืม อืม
คุณมาริกาก็มีชื่อว่าอาโห
ค่ะ
อาโหเจ้มก้อยเป๋ไฟหลิงยงหอ
แปลว่า
แปลว่า
มา
บอกให้เขาหน่อยเขาจะกินเขาจะลองกิน
คุณโห ขอไส้บัวหน่อยไส้ทั้งหมดนี่คือบัวยากที่สุดใช่ไหมครับ
อืม
บัวนี่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
บัวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่
เป็นอะไรอ่ะ
เทคนิคแบบว่าเยอะอะค่ะ
อืม
เยอะ
วิธีการทำมันต้องละเอียด คือโดยขบวนการแต่ละขั้นตอนอย่างเช่นว่าเราเลือกเม็ดบัวยังไง เลือกมาต้องมาแกะไส้
อืม โอ้นี่มันตรงไหนฮะเนี่ยมีไหมมีให้ดูไหมไม่มีเน
ต้องมาแกะไส้ไม่มีค่ะ
ไม่มีไม่มี
อะไม่มีนะคะ
มาแกะไส้มาลอก
อู้ยุงเนาะ
แบบสารพัดอย่าง
ทำเองด้วยที่ร้าน
แล้วก็ต้องเอามานึ่งมาเคี่ยว
ทำเอง
อ
อืม
เห็นไหม
ืม
อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องใช้
เดี๋ยวนี้ฮ่องกงนะ
ยากเงินเนาะ
เวลา
ลินยงเป้าด้วยโบยันโจล่ะ
แปลว่า
ไปฮ่องกงเนี่ยซาลาเปาไส้เม็ดบัวก็ไม่มีคนทำ
เพราะขั้น
อ๋อ
มันยากมันยากมันเยอะ
ตอนเยอะ
เพราะฉะนั้นคนที่ฉลาดกินนะครับต้องกินไส้เม็ด
แล้วหาซื้อวัตถุดิบก็ลำบากนะแม่นะ
ขั้นตอนเยอะค่ะ
บัวเพราะคุ้ม
แล้ว
จะไปหาซื้อเม็ดบัวดีๆก็ลำบากอีก
ที่สุด
เพราะว่าเม็ดบัวเนี่ยตั้งตีสี่เขาต้องส่งมา
ค่ะ
อ่า
แล้วจะไม่ให้เข้าห้องเย็นจะไม่
อ่าไม่ได้เลย
ให้เข้าตู้เย็นเพราะว่าตู้เย็นนี่มันจะ
ทำให้ไม่อร่อยใช่ไหม
ครับ มันไม่มี
คือมันเหมือนกับมันยางมันนะคะ
ใช่ไหม อ๋อ
ไม่มียางไม่มี
คือ
อ๋อ
ยาง
โดย
อ่า
ค่ะ
การเป็นเม็ดบัวธรรมชาติเลยมันจะมียางในตัวของมัน
ถูก
ค่ะ
พอเวลาเรามาเคี่ยวมาผ่านกระบวนการตรงนี้มันจะทำให้ไส้เนี่ยเหนียวแล้วก็เนียน
เหนียวอืม
โอ้มัน
แล้ว
เรา
พอเข้า
เข้ากันนะ
จะได้เนื้อเนียน
แล้วยางมันจะแห้งไปถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อ
แล้วคนที่กินเป็นจริงๆนะเขาต้องกินไส้เม็ดบัวแล้วถ้าแบบพวกวัยรุ่นนะจะกินไส้ทุเรียน
ถูกมันเป็นของดั้งเดิมเขานะ ทุเรียน
ทุเรียนทำยากไหมทุเรียนทำยากไหม
เอาละ ทำไมขนมของร้านเราถึงได้ครองใจผู้บริโภคมานาน
เออ เพราะอะไร
73 ปีมันอร่อยยังไงมันดียังไงหรือว่า
เป็นแบรนด์ที่อยู่เป็นแบรนด์ที่ไม่หาย
อยู่นาน
เรารู้ไหมว่าครองใจเขายังไงครับ
ไป เป็นแบรนด์ที่ไม่หายไป
คืออย่างที่บอกว่าเราคงวิธีการผลิตเหมือนเดิมแล้วก็เรื่องของวัตถุดิบอย่างเช่นโง่ยิงเนี่ยค่ะ
อืม
เป็นเม็ดผลไม้5อย่างเหมือนกันหมดแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นแบบนิดนึงของเราอย่างเงี้ยมันเหมือนกับเราจะใส่พวกสมุนไพร
อ๋
เข้าไปด้วย
เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเมล็ดพืชพันธุ์ 5อย่าง
อใส่สมุนไพรลงไปด้วยเหรอ
อันนี้คือเมล็ดถั่ว5อย่างอันนี้
เมล็ดถั่ว
ตัวห้าอย่าง
คือหลักของ
หลัก
หลักของไส้
ส่วนผสมเขาแต่ว่ามันมีนิดนึงคือพวกสมุนไพร
อืม
เอ
อืม
ถ้าทานแล้วสังเกตอ่ะมันจะมีหนึ่งเรื่องกลิ่นอย่างเงี้ยค่ะ
อ มันจะมีกลิ่น เออ
เออ
ขึ้นมา
อืม
อันนี้เป็นเคล็ดลับประจำ
ไส้
ใช่
ตระกูลอันนี้
ไส้ไหนขายดีที่สุด
ถ้าตอนนี้ก็จะเป็นทุเรียนกวนค่ะ
โอ้
ยังคลองใจอยู่อีกเหรอทุเรียนกวนเนี่ย
วน ยังคลองใจอยู่
คือทุเรียน
ทุเรียนกวนยัง
ซึ่งจริง
โอ้โห
กวนแล้วก็ลูกบัวเนี่ยค่ะ
ขายดี
ลูกบัวนี่ใช่ไหม
ก็ฮะ
ลูกบัวนี่แหละ tradition
แล้วก็เมคคาโมเนีย
แต่
เมคคาโมเนีย
ค่ะ
อืมมะคาเดเมีย
จริงๆคนกินไม่เป็นจะกินทุเรียนแต่คนกินไปจะกินลูกบัวเนาะ
ก็ กินลูกบัวใช่
อ๋
เนี่ยเห็นไหม
แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะชอบโง่ยิงไปเลยเป็นแบบ
อ อันนี้แบบ
อ่ะโบราณเลยโง่ยิ่งนี่ของโบราณเลยอืม
เป็นแฟนคลับเลยคือทานแล้วฉันเพลินอ่ะ
น
อืม
ฉันจะเคี้ยว
ะ
มันมีก
แต่แปลก
เกี๊ยว
รึบกรึบ
นะ
ฉันจะเคี้ยว
กรุบกรับ
พี่
มันกินได้นานนะมันกินได้นาน
แต่หนูยังไม่เอานะโง่ยิ่งหนูไม่เอาเพราะว่าอาม่าก็ไม่
ไม่ชอบใช่ไหม
ชอบอะไร
กิน
ผม
ชอบอะไร
ชอบลูกบัว
ชอบแบบ
บัว
อ๋อ
เอ๊ะ
อย่าง
ชอบลูก
มันมีอีกอันนึงที่ไส้มันหวานที่มันมีฟักมีอะไรต่ออะไรอ่ะเป็น
เดียว
อ๋ออันนั้นตังกวยแฉะ
เออตังกวยแฉะไส้นั้นไม่ทำเหรอ
ตังกวยฮะนะตัง
อันนั้นไม่ได้
ไม่
อันนั้นจะทำเป็นอีกเปี๊ยะ
มีค่ะมีค่ะ
นมเปี๊ยะ
แบบอย่าง
เปีย
เป็นหลาเปี๊ยะ
ใหญ่เป็น
แต่นมเปี๊ยะ
อย่าง
หลาเปียค่ะเปียหลายเปีย
อ๋อนั่นขนมเปี๊ยะใช่ไหม
ค่ะ
เป็นหลายเปีย
ขนมเปี๊ยะทำไหม
ค่ะทำค่ะ
ทำค่ะ
ทำ
มีค่ะ
แล้ว
มีป่ะ
มีค่ะ
มีค่ะ
อร่อยป่ะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
แน่ก็ต้องบอกก็ต้อง
ต้องไป
อุ้ย
อร่อยอยู่แล้วแหละไม่อร่อย
มันต้องอันใหญ่ๆนะ
เอาไว้จะนำ
แล้วไม่เอามา
ชิ้นใหญ่
มาฝาก
แม่มันต้องอันใหญ่ๆอย่างนี้นะหนาๆอย่างนี้นะ
อันใหญ่ส่วนใหญ่คนแต่งงานนี่นะฮะ
แต่นมเปี๊ยะมันไม่ได้เกี่ยวกับไหว้พระจันทร์
เออหากินยากอ่ะ
เดี๋ยวนี้
แล้วแป้ง
นมเปี๊ยะไม่ใช่ขนม
ก็มีค่ะ
ข้างหน้าแป้งข้างหน้าจะกรอบๆนะแต่มันไม่เกี่ยวขนมประจำวันนี้จะพูดเรื่องขนมประจำเดี๋ยวเราไปคุยกันข้างนอก
ค่ะ เป็น
อย่าบอกให้ใครได้ยินกัน
อย่างนี้ดีกว่า
นะ
อยากให้เชิญชวนคุณมาริกาเชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์มีขนมอร่อยเด็ดๆของร้านนี้มากมาย
เริ่มวันที่เท่าไหร่นะอาจารย์
ชวนไปเราซื้อที่ไหนอะไรยังไง
27 คือวันจริง
ค่ะ
27 กันยายนนี้
เป็นเดือนเป็นวัน
27 กันยา
เรา
จริง
เป็นวันไหว้
วันไหว้
เป็นวันไหว้
แต่ว่าก็สามารถหาซื้อได้คือ
เลย
ที่ไหนบ้าง
ที่
ก่อน27ก็ซื้อได้ละ
ตอนนี้เริ
ตั้งแต่นี้ตอน่นี้
มขาย
เริ่ม
มีแล้ว
เริ่มแล้ว
ได้แล้วจะอ้าวเราพูดไปเลยเริ่มซื้อได้ตั้งแต่วันนี้แล้ว
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ก็ มีที่ตัวแทนจำหน่ายของเราทั่วไปตรง
อ๋อเหรอฮะ
น่า
เส้นถนนเยาวราชก็มีนะคะก็ดูจากผ้า
ตัวแทนจำหน่าย
เราดูตรงไหนอ่ะเราจะดูไหนเราจะรู้ว่าเป็นกอกใจ
ดูจากภาพมันจะเป็นภาพที่เขาแขวนหน้าร้านเป็นภาพป้ายโฆษณาเขียนชื่อกอกใจเจ๋าเหลาขนมไหว้พระจันทร์
ผ้าแดงๆผ้าแดง
เป็นภาษาไทย
อ่า
เป็นภาษาไทยด้วยภาษา
ๆภาษาไทย
ภาษาไทยอ๋อ
จีนด้วยค่ะนั่นนะคะพวกตัวแทนจำหน่ายเขาจะโชว์ภาพแบบนี้
ก็จะนำไป
ค่ะก็สามารถซื้อที่นั่นได้แล้วก็
นะคะ
อืม
มีตามซูเปอร์มาร์เก็ตห้างซูเปอร์มาร์ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋
อ๋
ด้วย
อมีหลาย
อ
ก็จะเป็นช่วง
ที่นี่มีหลาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ที่
หาง่ายค่ะ
อ๋อ
กอกใจเจ๋าเหลา
ก็มีท็อป
อ๋อมี
หลายสาขาเลยค่ะเดอะมอลล์
ค่ะ
อ่าฮะอ่า
เอ็มโพเรียมเอ็มควอเที
ใกล้บ้าน
มันจะ
ยอะไรอย่าง
แวะไปชิม
ได้มุ่งไปเลยจะได้มุ่งไปเลยตรงนั้นเลยว่าใครใกล้ท็อปใครใกล้เอ็มโพเรียมใครใกล้อะไรไปซื้อที่นั่นได้เลย
เงี้ยค่ะใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ หรือว่าถ้าสะดวกมาที่ร้านก็เชิญเลยค่ะ
สะดวกไปคลอง
นี่
อุ้ย
สาน
คลองสาน
ได้กินอาหารด้วย
จะไปกินโกยซีหมี่
โกซี
นี่
ดั้งเดิมเลยค่ะดั้งเดิมค่ะ
ยินดีค่ะ
ดั้งเดิมเลยน้อง
เพราะว่ากุ๊กเดิมก็ยังมากันทั้งเซตเลยค่ะ
มีโกยซีหมี่ติ่มซำ
กุ๊กโบราณมาด้วย
ฮะติ่มซำด้วยเหรอ
มาค่ะ ค่ะค่ะ
โอ
ช่ว
้
เอาละค่ะ
งที่กระทะหนึ่งกระทะสองนั่นเขาก็กลับบ้านแล้วนะคะแต่
ครับผม
เดี๋ยว
ว่าช่วงที่กระทะสามกระทะสี่นี่ก็ยังตามกันมาอยู่ค่ะ
โอ้
ถาม
ย
ค่ะ
นิดเดียวไส้มันแตกต่างกันแต่ว่าลูกมันเท่ากันขนาดมันเท่ากัน ราคาเท่าไหร่
ราคาก็อยู่เฉลี่ยประมาณ100
ต่อลูก
100 นี่ทั่วๆไปราคา
ค่ะ ค่ะ
แล้ว
โดย
กลางๆ
ก็ไม่ว่าจะไส้อะไรโดยเฉลี่ย
เฉลี่ย
บวกลบสัก
แพง
โดยเฉลี่ยค่ะ
10 บาทนะ
บวกลบ
บวกลบได้ค่ะ 4-5
10 บาท
นิดหน่อย
บาท
5 บาท 10บาท
ไม่เกินนี้
อ๋อโอเคครับ
หมูยิ่งจะแพงหมู
บวกลบ
จะได้รู้
ยิ่งแพง
ก็อยากให้ทาน ไส้ดั้งเดิมนะคะเป็นไส้ที่เราคงกรรมวิธีการผลิตอย่างที่บอกแล้วก็ไส้ใหม่ๆอย่างเช่นโง่ยิงทานตะวันนะคะเพิ่มเม็ดทานตะวันเข้าไปเพิ่มเม็ดงาดำ
ค่ะ
ก็เพิ่มเติมเข้าไป
เข้าไปแล้วก็ลดความหวานลงไป
แต่ไอ้ที่ใหม่ล่าสุดคือ
สมัยก่อนมันหวานมาก
คนโบราณก็ไม่ใส่ทานตะวัน
ชาเขียวที่พี่ตั๊กก็
ชาเขียว
ทานตะวันนี่
เพราะส่วน
ลองทาน
งาดำ
ของใหม่
ไปแล้วนั่นใหม่
อาเคียวจะหวาน
ใหญ่คนเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบทานหวานไงฮะดังนั้นเราก็เลยจัดเอาอันนี้
เนี่ยเขียวปีแหละ
ครับผม
ขึ้นมา
เราไปชิมกันขนมไหว้พระจันทร์ในช่วงนี้นะคะวันนี้ภัตตาคารกอกใจเจ๋าเหลานะคะขอบคุณคุณอรวรรณและคุณมัลลิกาอธินันตพันธ์ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆครับที่มาให้ความรู้ครับ
ต้อเจซาย
คุยเพลินเมืองไทย